สวัสดีเจ้า ครูนูมาแล้วนะเจ้า วันนี้เราก็มาเจอกันเวลาเดิมนะเจ้า <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ครูนูก็มาแบ่งปันความรู้อีกเช่นเคยค่ะ ใครที่ได้เข้ามาในเพจครูนูนะคะ ก็จะเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ เอาจริงเอาจังกับความสำเร็จนะคะ เพราะว่าครูเป็นนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่เอาจริงนะคะกับทุกการลงมือทำของเรานะคะ ไม่ว่าวันนี้นะคะ สถานการณ์ตรงหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะเรารู้ว่าถ้าวันนี้เราต้องการสำเร็จนะคะ หรือว่ายิ่งใหญ่นะคะ เราต้องเจอนะคะ ระหว่างการเดินทางเราต้องเจออุปสรรคเจอเรื่องท้าทายอยู่แล้วค่ะ และครูนูเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าใครหลายๆคนอ่ะหมดพลังง่ายนะคะ ฉะนั้นแล้วครูนูเลยเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวแทนของคนคนหนึ่งนะคะ ที่แบบมีพลังเต็มตลอดระยะเวลาการเดินทางนะคะ <laughs> ฉะนั้นใครที่แบบคนที่เอาจริงนะคะ แล้วก็กัดไม่ปล่อยนะคะ หรือว่ากัดกัดปล่อยๆนะคะ <laughs> ถ้ามาเจอครูนูนะคะ คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่กัดไม่ปล่อยเล่นไม่เลิก เช่นเดียวกันกับครูนูอย่างแน่เลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนในโลกนี้ก็มีกันเยอะแยะเนาะเราอะหลายๆคนต้องการที่อยากประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าฉันอยากประสบความสำเร็จนะคะ มันอาจจะทำให้คุณอะไม่มีพลังเต็มร้อยนะคะ ฉะนั้นตัดคำว่าอยากออกไปค่ะ แล้วต้องมาพูดคำว่าฉันปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะสำเร็จนะคะ ที่ต้องการความสำเร็จนั้นๆนะคะ <laughs> ฉะนั้นครูนูเลยเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่สัญญากับตัวเองนะคะ ไม่ผิดสัญญากับตัวเองแน่นอนค่ะ เพราะว่าคนสำเร็จทุกคนนะคะ เขาซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าต้องการอะไรนะคะ เขาต้องบอกกับตัวเองนะคะ ว่าสิ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ใช่ ถ้าเราต้องการและปรารถนาอย่างแท้จริง เราจะไม่มีทางที่จะหยุดยั้งการกระทำของเราได้เลยค่ะ ฉะนั้นทุกคนนะคะที่หมดพลังนะคะ ระหว่างการเดินทางต้องการพลังใจที่เข้มแข็งครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ <laughs> ใครบอกตัวเองนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเรารู้ตัวว่า ทุกคนเราไม่มีใครมารู้ตัวไม่รู้ใจเราได้ดีเท่ากับตัวเรานะคะ ฉะนั้นครูนูเชื่อมั่นนะคะ ว่าครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่แบบ มีความเก่งในเรื่องการยืนหยัดในเรื่องการแบบเติมพลังให้กับตัวเองนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะครูนูเลยเอาตัวเองเนี่ยแบบไปคลุกคลีไป เข้าไปเสพแต่สิ่ง ที่มันทำให้เรารู้ว่าสิ่งนั้นนะมันจะพาเราไปสู่ความสำเร็จนะคะ ก็คือการที่เสพ คนสำเร็จเสพวิธีการเสพวิธีคิดของเขานะคะ เรารู้ว่าวันแรกที่เราเริ่มต้นน่ะ เราก็ต้องการความสำเร็จอยู่แล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นน่ะเราต้องรู้ว่าเอ๊ะคนสำเร็จอ่ะเขาต้องมีคัมภีร์อะไรแน่เลยถึงจะพาตัวเองสำเร็จได้นะคะ เดี๋ยวครูนูพาทุกคนเดินไปด้วยเนาะไม่ได้มาชมธรรมชาติหลายวันแล้วนะคะ <laughs> ก็คิดถึงธรรมชาติขณะอยู่กับธรรมชาตินะคะก็ยังแบบ เวลาที่เราได้มาอยู่แบบนี้โล่งๆโปร่งสบายแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกแบบ สมองอัจฉริยะของเรามันโล่งนะคะมันคิดไอเดียดีๆออกและมันก็เป็นธรรมชาติด้วยนะคะ <laughs> วันนี้คุณนูก็นำคัมภีร์นะคะชีวิตที่ต้องเรียนรู้นะคะจากคนสำเร็จนะคะซึ่ง อันนี้คุณนูก็เข้าไปเรียนรู้มานะคะและมันมีความรู้สึกว่า อ๋อจริงๆแล้วอ่ะเราทุกคนอ่ะมันมีนิสัยหรือว่ามีคัมภีร์นี้อยู่ในตัวแต่เราไม่ได้ใช้นะคะคุณลองดูเถอะนะคะว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเคยเก่งในเรื่องไหนมาก่อนและคุณไม่ได้ใช้งานมันนานๆอ่ะคุณก็ลืมค่ะฉะนั้นแล้วนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งที่พอเรารู้ตัวว่าจริงๆแล้วอ่ะคนสำเร็จระดับโลกหรือว่าใครก็ตามนะคะที่เขาสำเร็จในชีวิตอ่ะเขามีนิสัยแบบไหนครูนูก็เข้าไปเรียนรู้เลยค่ะและพอเราเข้าไปเรียนรู้อ่ะมันทำให้เราแบบมั่นใจมากๆเลยว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีนิสัยมีสันดานคนสำเร็จอยู่แล้วนะคะฉะนั้นในเมื่อเรารู้ตัวว่าเรามีมันอยู่แล้วเราต้องรีบเอามันขึ้นมาใช้ค่ะเพราะถ้าเราไม่นำมาใช้คุณจะลืมมันไปอย่างแน่นอนนะคะ <laughs> คุณหนูมีความสุขมากๆนะคะทุกครั้งที่คุณหนูออกมาไลฟ์เพราะว่าถึงแม้เราไม่ได้ออกมาช่วงเย็นนะคะเราไม่ได้มาออกมาเป็นพระอาทิตย์แต่กลางคืนเราก็ออกมาเป็นพระจันทร์ค่ะเพราะว่าเราอ่ะต้องเป็นแสงสว่างดวงใหญ่ให้กับโลกใบนี้นะคะโลกใบนี้ต้องการแสงสว่างจากเราอีกมากค่ะเพราะมีผู้คนอีกเยอะแยะนะคะที่ต้องการความรู้จากคุณต้องการคัมภีร์ชีวิตจากคุณนะคะครูนูเองนะคะต้องการคัมภีร์ชีวิตจากคนสำเร็จพอเราได้เข้าไปเรียนรู้เราได้เข้าไปแบบอ่านเราได้เข้าไปสัมผัสมันทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยจริงๆแล้วมันก็โคตรง่ายสบายๆนั่นเองนะคะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องไปแคร์นะคะว่าวันนี้เราจะอยู่ในจุดไหนนะคะแค่เราเห็นภาพตัวเองอย่างชัดเจนมันก็โคตรเกินพอแล้วนะคะ <laughs> มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่โคตรมีพลังตลอดระยะเวลาการเดินทางเหมือนครูนูนะคะครูนูยอมรับว่าตัวเองนี่แบบสุดยอดนะคะ ไม่ต้องมีใครมาให้ใครมาชมเราหรอกค่ะยิ่งขึ้นมาอยู่การเป็นครูนูหรือว่าขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเนาะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเอาคัมภีร์แรกก็ฝากเลยนะคะคัมภีร์ที่สำคัญที่สุดในวันนี้นะคะ คือเราต้องกล้าฝันค่ะกล้าที่จะฝันอาจจะเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่ที่มันอาจดูเป็นไปไม่ได้นะคะซึ่งอันนี้ครูนูก็เพิ่งมารู้เมื่อปีที่เรามาเรียนออนไลน์นี่แหละค่ะก็2 ปีแล้วเนาะ <laughs> เมื่อก่อนก็ไม่เคยรู้อะไรนะคะเพราะว่าตลอดชีวิตของเราอ่ะเราไม่กล้าที่จะฝันไม่กล้าที่จะคิดในสิ่งที่เราไม่เคยรู้นะคะเราอาจจะ เคยคิดแวบนึงแต่มีความรู้สึกอุ๊ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเราก็เลยล้มเลิกมันไปใช่ไหมคะแต่พอวันนี้นะคะ <laughs> แอบมองบริการวันนี้เรามีความรู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วถ้าเราสามารถฝันอะไรได้นั่นหมายความว่ามันสามารถเป็นจริงได้อย่างแน่นอนนะคะอย่างวันนี้นะคะไอน์สไตน์นะคะหรืออีลอนมัสก์นะคะหรือว่าโทนี่โรบินนะคะหรือว่าแม้กระทั่งอาจารย์บัณฑิตของเราก็เถอะค่ะทุกคนอ่ะกล้าที่จะฝันฉะนั้นแล้วสิ่งที่เขาฝันนะคะทุกคนสำเร็จอ่ะฝันแล้วก็เป็นจริงทั้งนั้นค่ะในเมื่อเรารู้แบบเนี้ยคัมภีร์แรกอ่ะเราก็ควรที่ฝันค่ะเพราะว่าความฝันเป็นสิ่งที่ฟรีมากๆนะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่กล้าฝันเนี่ยหมายความว่าคุณพลาดมากๆเลยค่ะฉะนั้นพอครูนูรู้เรื่องนี้นะคะตั้งแต่วันแรกที่ครูนูได้รู้จักโลกออนไลน์นะคะครูนูฝันเลยค่ะฝันใหญ่เลยและเชื่อมั่นตั้งแต่วันนั้นเลยว่ามันเป็นจริงอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าในวันนี้เราเดินทางมายังไม่ไปถึงจุดนั้นแต่ยังไงเราก็รู้ว่าที่เรากล้าฝันโคตรสำเร็จเลยมันโคตรเป็นไปได้เพราะทุกความฝันของเรามันเป็นจริงได้อย่างแน่นอนขอเพียงแค่เราเรียนรู้นะคะก็อย่างเวลาที่คุณฝันใหญ่อะแต่คุณแค่ฝันแล้วทีนี้คุณก็ไม่ลงมือทำคุณก็ไม่ไปเรียนรู้ว่าในเมื่อถ้าเราฝันแบบนี้ระหว่างการเดินทางเราจะต้องเจออะไรบ้างเราจะต้องทำยังไงต่อไปคุณก็ไม่สามารถที่จะพาตัวเองไปสู่ความฝันนั้นได้นะคะแต่ไม่เป็นไรถ้าวันนี้คุณได้รู้แล้วเนาะว่าคัมภีร์แรกอะที่จะทำให้คุณอะแบบเรียนรู้นะคะคุณก็ต้องกล้าที่จะฝันฝันให้มันใหญ่ไปเลยค่ะเวลาที่เรามีความรู้สึกว่าอ้าว <laughs> บางคนนะคะเด็กๆอย่างลูกเราหลานเราอะไรแบบนี้เนาะเมื่อเช้าคุณหนูไลฟ์นะคะเมื่อตอนบ่ายเนาะเด็กๆนะคะเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะวันนี้ถ้าเราสามารถสอนลูกสอนหลานของเราให้ฝันใหญ่ให้กล้าฝันทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะและเป็นความฝันที่แบบมันดูอาจจะห่างไกลไปใช่ไหมเราไม่ต้องไปบอกเขาว่าอุ้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะครูนูนะคะเป็นคนหนึ่งที่พอรู้เรื่องนี้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานถ้าใครฝันใหญ่นะคะครูนูสนับสนุนหมดค่ะเพราะว่าตัวเราเองก็ฝันใหญ่แล้วนะคะ <laughs> เพิ่งมารู้เนาะตอนอายุ40กว่าแต่เราก็แบบ มีความภาคภูมิใจนะคะที่ว่าเราได้เรียนรู้คัมภีร์แรกของคนสำเร็จนะคะแล้วก็คัมภีร์ข้อที่2เลยนะคะวันนี้นะคะหาโอกาสเรียนรู้นะคะ ฝึกฝนพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะวันนี้หลายๆคนนะคะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยอายุเยอะแล้วอ่ะไม่อยากจะเรียนรู้แล้วไม่เอาแล้วนะคะไม่เอาแล้วนะคะ <laughs> อะไรเนี่ยพูดชักช้าๆนะคะฉะนั้นแล้วเนาะทุกคนนะคะรู้ไว้เลยว่าควรที่จะหาโอกาสนะคะที่มันแบบมาให้กับคุณนะอย่างเช่นวันนี้ครูนูเนาะมีโอกาสที่แบบว่าอยากจะพัฒนาตัวเองกล้าที่จะฝันใหญ่นะคะเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่รู้จักโลกออนไลน์เราก็มีความรู้สึกว่าเราฝันใหญ่แต่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้อะไรแบบนี้แต่พอยิ่งเรามาเจอโลกออนไลน์มันยิ่งตอกย้ำว่ามันเป็นไปได้แน่นอนนะคะครูนูก็เลยหาโอกาสเรียนรู้นะคะถ้าใครสามารถไปงานสัมมนานะคะหรือว่าไปเรียนคอร์สออนไลน์หรือว่าไปเสพคนสำเร็จอะไรแบบนี้ครูนูว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณรู้ว่าคุณฝันใหญ่แต่คุณต้องหาโอกาสที่จะทำให้ตัวเองเรียนรู้ฝึกฝนทักษะที่จะสามารถทำให้คุณไปถึงเป้าหมายนั้นได้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าคุณฝันใหญ่แต่คุณไม่ทำอะไรเลยนะคะนอนฝันอยู่อย่างเดียวไม่ทำอะไรไม่เรียนรู้ไม่ฝึกฝนไม่พัฒนามันก็ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ใช่ไหมคะอย่างครูนูเองนะคะอีกแล้ว <laughs> เป็นคนหนึ่งที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะอยากจะ แบบไปรู้จักผู้คนมากมายแต่เราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในโลกส่วนตัวและไม่ค่อยจะซุงซิงกับใครอะไรแบบนี้นะคะถ้าวันนี้ครูนูไม่ขึ้นมาพูดอยู่หน้าจอหน้ากล้องแบบนี้แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดเราแบบได้ไปยืนอยู่ท่ามกลางผู้คน 3,000 คน 4,000 คนแล้วเราจะสามารถพูดได้ยังไงใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องฝึกฝนตัวเองเรียนรู้ตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะเริ่มทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าเพื่อจะไปถึงจุดหมายหรือไปถึงเป้าที่เราได้ตั้งไว้นะคะเริ่มจากจุดเล็กๆนั่นแหละค่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะเราไม่ต้องไปแคร์ใครนะคะว่าใครจะมารู้สึกอะไรยังไงกับเรานะคะ แคร์แค่ตัวคุณค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีใครมาสนใจคุณหรอกค่ะมีแต่ตัวคุณเท่านั้นแหละ <laughs> ที่จะพาตัวเองไปสู่จุดหมายได้นะคะแต่วันนี้เรารู้ว่าเรามีหน้าที่อะไรเร่งผลลัพธ์ของเราเร่งทำให้ตัวเองดีที่สุดและประสบความสำเร็จเพื่อที่จะมีคนที่เขาเดินตามเรามาเขาจะได้แบบรู้ว่าอุ๊ยครูนูทำให้เห็นเป็นให้ดูแบบนี้นะคะเพราะถ้าใครเดินตามครูนูมาก็จะรู้ว่าครูนูเป็นคนที่เอาจริงนะคะกัดไม่ปล่อยเล่นไม่เลิกแน่นอนค่ะแล้วก็สิ่งที่3เลยนะคะคัมภีร์ที่3นี่ก็คือการไม่ล้มเลิกนั่นเองค่ะเพราะว่าถ้าคนสำเร็จทุกคนนะคะเขาล้มเลิกไปก่อนระหว่างที่จะถึงเป้าหมายเขาก็คงไม่ถึงใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้คัมภีร์ที่3สำคัญที่สุดค่ะคือการไม่ล้มเลิกถ้ายังไม่สำเร็จค่ะ วันนี้ครูนูได้ตั้งเป้าไว้แล้วแต่ในวันนี้เรารู้ว่าเรากำลังก้าวไปถึงจุดจุดนั้นแต่มันยังไม่ถึงถ้าครูนูล้มเลิกไปซะก่อนครูนูก็ไม่ถึงฉะนั้นครูนูไม่มีทางที่จะล้มเลิกได้แน่นอนนะคะระหว่างที่เรา ช่าง <laughs> ระหว่างทางการที่เราสร้างชีวิตเราต้องท่องไว้เสมอนะคะว่าความล้มเหลวไม่มีวันมีชัยเหนือข้าเมื่อความมุ่งมั่นที่ จะสำเร็จของข้าหนักแน่นพอนะคะสวัสดีค่ะโค้ชพี่บอมขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งกำลังใจให้กับครูนูนะคะรักและขอบคุณโค้ชพี่บอมเช่นกันค่ะนะคะวันนี้นะคะทุกคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะเรารู้ว่าเรามีความฝันเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะคะถ้าเราฝันเล็กนะคะยังไงมันก็ถึงแต่เรารู้ว่าเป้าใหญ่น่ะมันก็ถึงแน่นอนแต่มันจะต้องเจอ ระหว่างทางมันต้องเจออะไรเยอะแยะมากมายนะคะขอบคุณค่ะโค้ชพี่ปอมครูนูสุดยอด และก็จะสุดยอดขึ้นกว่านี้แน่นอนค่ะโค้ชพี่ปอม เพราะว่าครูนูมีภาพเป้าหมายที่ชัดและแบบรู้เลยว่าคัมภีร์ที่เราได้เรียนมาจากคนสำเร็จทุกคนน่ะเรามีนิสัยนั้นอยู่แล้วอ่ะฉะนั้นแล้วครูนูเลยนำนิสัยนั้นมาใช้ทุกๆวันเพราะว่าเรารู้ว่าถ้านิสัยไหนที่เรามีแล้วเราไม่นำมาใช้อ่ะมันจะทำให้เราแบบ ไม่ถึงเป้าหมายอย่างแน่นอนเพราะสิ่งไหนที่เราลืมเราไม่ใช้อ่ะมันก็จะเหมือนกับว่าตายไปเลยนะ <laughs> มันไม่เติบโตฉะนั้นแล้วครูนูก็เลยเป็นคนหนึ่งที่สัญญากับตัวเองไว้ทุกๆวันแล้วนะคะและครูนูรู้ว่าการที่เรา จะสำเร็จได้เราก็ต้องสัญญากับตัวเองซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะถ้าเราซื่อสัตย์กับตัวเองไม่ได้เราก็ไม่สามารถที่จะไปซื่อสัตย์กับใครได้นะคะฉะนั้นการที่เราทำไม่ล้มเลิกในเมื่อวันนี้เรายังไม่ถึงเป้าหมายเราก็ทำต่อไปค่ะถึงแม้เราถึงเป้าหมายเราก็ตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำต่อไปค่ะเราเห็นคนสำเร็จทุกคนเขาไม่เคยล้มเลิกเลยแม้กระทั่งวันนี้เขาสำเร็จยิ่งใหญ่แล้วเขาก็ยังมีเป้าหมายต่อไปนะคะ นี่แหละคัมภีร์นี้แหละครูนูนี่เป็นคนหนึ่งที่มีคัมภีร์นี้อยู่ตั้งแต่แบบจำความได้อะ <laughs> และครูนูเชื่อว่าทุกคนก็มีค่ะเพียงแต่ว่าบางครั้งเราลืมมันไปนะคะแต่วันนี้ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเราก็แค่นำมันมาฝึกฝนใช้บ่อยๆค่ะมันก็จะกลายเป็น สิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในชีวิตของคุณอะและมันก็ยิ่งจะทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วเป้าหมายที่เราตั้งมันก็ไม่ได้ยากเลยมันก็ง่ายๆแค่ขอให้เรานำนิสัยของคนสำเร็จเอามาใช้ในทุกวันนะคะแล้วก็คัมภีร์ข้อที่4เลยนะคะก็คือวันนี้นะคะ หลายๆคนนะคะมีความรู้สึกว่าระหว่างการที่อย่างครูนูตั้งเป้าใหญ่ไว้แล้วใช่ไหมครูนูมีความรู้สึกว่าฉันกำลังลงมือทำอ่ะ มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนกับว่ามีการลังเลสงสัยระหว่างการเดินทางครูนูบอกไว้เลยนะคะนี่เป็นคำพูดของคนสำเร็จนะคะระหว่างการเดินทางอ่ะ มันจะมีค่ะมีความสงสัยมีความไม่แน่ใจมีความหวาดกลัวนะคะมีอาการท้อถอยมีอาการท้อแต่ไม่มีอาการถอยเนาะทุกคนสำเร็จมีเช่นกันกับเราค่ะเพียงแต่ว่าเขาสามารถแบบปรับพลังเขาให้ขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะสวัสดีค่ะโค้ชวีขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะฉะนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะทำถึงจุดไหนจะเดินทางมาถึงขั้นไหนแล้วนะคะและมีความรู้สึกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้คุณไม่แน่ใจคุณไม่ รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะคุณต้องเรียนรู้จนกว่ามันจะเป็นไปได้ค่ะอย่างเช่นครูนูเป็นคนหนึ่งที่ฝึกฝนโลกภายในที่ก่อนที่จะฝึกฝนอย่างอื่นนะเพราะว่าครูนูรู้ว่าถ้าครูนูผ่านการฝึกโลกภายในมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะเป็นไปได้ทุกอย่างนะคะสิ่งแรกที่ครูนูฝึกก็คือการฝึกจิตการฝึก โลกภายในฝึกความคิดของเราค่ะแต่หลายๆคนมีความรู้สึกว่าการฝึกจิตฝึกใจมันใช้เวลานานนั่นก็เป็นเพราะว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาของเราเราอาจจะโดนปลูกฝังอะไรมาเยอะแยะมากมายถ้าวันนี้เราแค่มาฝึกปี2ปีหรือว่ารู้สึกว่าฝึกเดือน2เดือนแล้วอยากจะให้ความคิดเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะหรือบางคนก็เป็นไปได้ค่ะ ถ้าคุณเอาจริงอย่างแท้จริงและคุณรู้วิธีการทั้งหมดใช่ไหมคะแต่ก็ไม่สำคัญค่ะวันนี้คุณรู้ตัวว่ายังไงยังไงเป้าที่ฉันก็ถึงนะคะและคัมภีร์นี้มันก็ทำให้เรารู้ว่าเราต้องเรียนรู้ต่อไปถึงแม้คุณอาจจะเจอความผิดพลาดนะคะเจอบททดสอบเจอเรื่องท้าทายนะคะคุณต้องเรียนรู้จนกว่าสิ่งที่คุณฝันมันจะเป็นไปได้ค่ะมันเป็นไปได้อย่างแน่นอนขอเพียงแค่เรานะคะมุ่งมั่นเรียนรู้มันต่อไปค่ะแล้วก็คัมภีร์ข้อที่5เลยนะคะวันนี้หลายๆคนนะคะมีความรู้สึกว่าขอบคุณค่ะพี่แก้วตาสวัสดีนะคะรักและขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะ ถ้าเราต้องการความสำเร็จและคัมภีร์การชีวิตข้อนี้มันก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะวันนี้หลายคนมีความรู้สึกว่าฉันมาเรียนรู้บนโลกออนไลน์ฉันไม่รู้ที่ว่าฉันจะเรียนเรื่องไหนฉันจะต้องไปศึกษาเรื่องใดไปเรียนรู้สิ่งไหนดีนะคะยังงงกับตัวเองอยู่นะคะไม่เป็นไรค่ะแค่วันนี้นะคะคุณเก่งเรื่องไหนคุณถนัดเรื่องไหนนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการปรับเปลี่ยน mindset ก่อนเพราะครูนูเชื่อว่าถ้าสิ่งนี้มันผ่านอะมันจะทำให้เราสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะเหมือนกับว่าเราต้องพัฒนารากของเราให้แข็งแรงก่อนนะคะถ้าวันนี้เหมือนนั้นเวลาที่เรากินอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเราเหมือนกับว่าครูไปดูคลิปหนึ่งเนาะเราไม่สามารถที่จะพูดได้ <laughs> แต่มันทำให้ครูมีพลังใจมากๆเลยนะคะว่าวันนี้ถ้าเราอยากที่จะแบบเก่งเรื่องไหนเราก็เอาเรื่องนั้นมาสอนนะคะเพราะมันจะทำให้เราซึมซับและก็เหมือนว่าเรามาสอนตัวเองด้วยนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการปรับเปลี่ยน mindset เพราะเรารู้ว่าเราต้องพัฒนารากของเราให้มั่นคงก่อนวันนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าจะมีใครมาชื่นชอบเรื่องเดียวกันกับฉันหรือเปล่านะคะ เราก็แค่ออกมาทำออกมาสอนในเรื่องของเรานี่แหละเราชอบเรื่องไหนนะคะหาคนกลุ่มเดียวกันเดียวเขาก็เข้ามาหาเราเองค่ะถ้าเขาชอบการปรับเปลี่ยน mindset ชอบการสำเร็จชอบการพัฒนาตัวเองชอบการทำแบบกลัดไม่ปล่อยเล่นไม่เลิกนะคะคุณก็ทำมันต่อไปเพราะคุณเก่งเรื่องนี้คุณดูเก่งเรื่องการยืนหยัดเก่งเรื่องการฝึกฝนเก่งเรื่องการเรียนรู้ค่ะเพราะครูเชื่อว่าวันหนึ่งถ้ารากเราแข็งแรงเหมือนต้นไม้เนี่ยแหละถึงจะเจอลมเจอฝนเจอพายุมากเท่าไหร่ไม่มีวันที่จะมาโค่นเราได้อย่างแน่นอนค่ะครูนูเป็นคนนั้นค่ะและครูนูเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้แหละมันจะทำพาให้ฉันไปสู่ความสำเร็จเพราะว่าฉันมีฝันที่ยิ่งใหญ่อะสวัสดีค่ะโค้ชพิมพ์ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะคัมภีร์ชีวิตทั้ง5ข้อนี้นะคะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ครูนูมีทั้งหมดเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะโค้ชทีมขอบคุณมากเลยนะคะ อาจจะแกว่งๆไปนี้นะคะครูนูถือขาตั้งกล้องมาด้วยนะคะขอบคุณค่ะโค้ชพิมพ์ฉะนั้นแล้วเนาะครูนูสรุปให้เลยนะคะถ้าวันนี้ใครที่ต้องการนะคะสวัสดีค่ะใช่ค่ะโค้ชวีเนาะเราจะเจอคนของเรานะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจะไม่มีคนของเราถึงแม้วันนี้นะคะอย่างครูนูเองก็ทำทำทำลงมือทำเพราะครูนูเชื่อว่าถึงโค้งนี้เรายังไม่เจอคนของเราโค้งหน้าก็เจอแน่นอนค่ะยังไงก็เจอแน่นอนเนาะ ขนาดเรื่องแบบชีวิตของเราอะตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังมีคนของเราคนที่รักเราอย่างจริงจังมีแน่นอนค่ะไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องไปเร่งตัวเองค่ะขอเพียงแค่ฝึกฝนพัฒนาทำให้รากของคุณแข็งแรงค่ะ ไม่ว่าจะเจอลมเจอฝนเจอพายุคุณก็อยู่ได้ค่ะคุณไม่ต้องไปรอพึ่งใครคุณพึ่งตัวเองได้เนี่ยมันโคตรสุดยอดแล้วนะคะแล้วก็คัมภีร์แรกเลยเนาะสรุปเลยนะคะคัมภีร์ชีวิตนะคะที่เรียนรู้ที่เราต้องเรียนรู้ <coughs> ขออภัยนะคะที่เราต้องเรียนรู้จากคนสำเร็จนะคะก็คือคุณต้องกล้าที่จะฝันใหญ่ค่ะกล้าที่จะฝันในสิ่งที่มีความรู้สึกว่าเวลาที่คุณไปพูดกับคนอื่นอะเผลอพูดกับคนอื่นแล้วกันเนาะเวลาที่เรารู้เมื่อก่อนเราไม่รู้เราไปพูดกับคนอื่นเราฝันในสิ่งที่แบบเหมือนดูเป็นไปได้ไปไม่ได้อะคนที่ไม่มี mindset เดียวกันกับเราเขาก็จะคิดแบบ มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันจะเป็นไปได้ยังไงเห็นไหมเวลาที่เราอะไปอ่านประวัติคนสำเร็จคนสำเร็จอะเขาไม่กล้าเขาไม่ฝันเล็กๆเหมือนพวกเราเมื่อก่อนหรอกเนาะแต่พอวันนี้เราได้มาอยู่กลุ่มคนสำเร็จเราก็เลยกล้าที่จะฝันใหญ่พอเราฝันใหญ่แล้วเนาะคัมภีร์ข้อที่2ก็คือหาโอกาสเรียนรู้ที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความฝันนั้นค่ะระหว่างการเดินทางอ่ะมีโอกาสดีๆที่มันเหมาะสมกับเราและมันเป็นโอกาสที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายความฝันของเราอ่ะเราต้องลงมือเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะอย่างบางคนต้องการที่สำเร็จบนโลกออนไลน์แล้วก็ต้องเข้าไปอยู่ใกล้คนสำเร็จก็ไปเรียนคอร์สออนไลน์เข้าไปสัมมนาแบบนี้เนาะเพื่อว่าที่จะได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่กลุ่ม mindset เดียวกันมีความฝันมีเป้าหมายผลักดันซึ่งกันและกันใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วมีอะไรเราก็ถามเฉพาะคนที่เขามีความคิดเดียวกันกับเรานะคะแล้วก็หาโอกาสหาตัวเองพาตัวเองอ่ะไปเรียนรู้ไปฝึกฝนเพื่อพาตัวเองก้าวไปข้างหน้าไปสู่ความฝันของเราค่ะและคัมภีร์ที่3วันนี้ก็คือการที่เราไม่ล้มเลิกนะคะถึงแม้ว่า มันจนแบบ อย่าล้มเลิกก่อนที่มันจะสำเร็จค่ะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะสำเร็จในวันไหนนะคะเราจะสำเร็จเวลาใดนะคะเพราะคนสำเร็จทุกคนเขาก็ไม่เคยรู้หรอกว่าวันไหนที่เขาจะสำเร็จแต่เขาก็ทำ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 ไม่เลิกค่ะเหมือนครูนูเหมือนทุกๆคนที่มาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลังนี่แหละค่ะเรารู้ว่าถ้าเราล้มเลิกไปซะก่อนก็ไม่มีทางแน่นอนที่เราจะสำเร็จใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วก็ทำต่อไปทำจนกว่ามันสำเร็จและพอมันสำเร็จแล้วเราก็ตั้งเป้าหมายใหม่แล้วก็ไปต่อค่ะ <laughs> คนสำเร็จยิ่งใหญ่เขาก็ยังไม่หยุดเลยเนาะฉะนั้นแล้วเรากำลังสร้างตัวนะคะหรือว่าบางคนก็สำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วสำเร็จไปขั้นที่2แล้วก็ต้องเดินต่อไปค่ะทำต่อไปจนตราบเท่าชีวิตคุณยังมีชีวิตลมหายใจอยู่นี่แหละ <laughs> เนาะทำต่อไปอย่าล้มเลิกก่อนนะคะแล้วก็คัมภีร์ข้อที่4เลยนะคะก็คือเรียนรู้นะคะวันนี้นะคะระหว่างการลงมือทำอย่างครูนูอย่างทุกคนโค้ชวีโค้ชพิมพ์ พี่แก้วตานะคะแล้วก็ใครอีกที่มาชมครูตะกี้หนุ่มโค้ชพี่บอมเนาะ <laughs> แล้วก็มีใครอีกเอ่ยฉะนั้นแล้วนะคะทุกคนรู้ไว้เลยนะคะว่าวันนี้ระหว่างการทำงานทำความฝันของเราเราอาจจะดูเหมือนมันเป็นไปไม่ได้นะคะเราก็เรียนรู้และลงมือทำจนกว่ามันเป็นไปได้นั่นแหละ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าอุ้ยระหว่างการเดินทางทำแล้วอุ้ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกคุณก็ไม่มีทางที่จะมีพลังค่ะเหมือนครูนูนี่แหละระหว่างการเดินทางครูนูบอกตัวเองเสมอว่ามันเป็นไปได้มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ครูนูก็เลยทำทุกๆวันเพราะสัญญากับตัวเองไว้แล้วบอกกับตัวเองไว้แล้วไม่มีทางล้มเลิกก่อนที่จะสำเร็จแน่นอนค่ะยังไงยังไงก็ทำเรียนรู้จนกว่ามันจะเป็นไปได้นะคะแล้วก็คัมภีร์ข้อที่5เลยนะคะก็คือวันนี้นะคะคุณเก่งคุณถนัดเรื่องไหนคุณชื่นชอบเรื่องอะไรนะคะคุณก็เอาสิ่งนั้นแหละมาสอนเพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่จะสอนคุณและซึมซับเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณนะคะยิ่งจะทำให้คุณนะคะรู้สึกว่าทุกการทำของคุณนะคะไม่ว่าคุณเดินต่อไปยังไงคุณก็เจอคนของคุณแน่นอนคุณก็จะเจอกลุ่มของคุณค่ะทุกคนสำเร็จนะคะขอบคุณมากค่ะโค้ชพี่บอมคนสำเร็จทุกคนนะคะแรกๆเขาก็ไม่ได้เจอใครเขาก็เดินมาคนเดียวเช่นกันค่ะทุกคนเดินคนเดียวจนกว่าจะไปเจอกลุ่มของเราไปเจอกลุ่มคนของเราที่รักเราและพร้อมที่จะเดินไปกับเราไม่เจอโค้งนี้ก็ไปเจอโค้งหน้าค่ะฉะนั้นแล้วถ้าเราเดินต่อไปยังไงยังไงคุณก็เจอคนของคุณและมาเจอผู้สร้างร่วมไปกันกับคุณนะคะ หากลุ่มเดียวกันแต่ทุกๆวันนี้เวลาที่เรามีปัญหาหรือว่าอะไรมันมีคนกลุ่มเดียวกันกับเราเยอะแยะเนาะไม่ต้องเดินคนเดียวแล้วไปเสพไปดูดไปซึมซับนะคะสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณอยากจะเรียนรู้นะคะปลูกฝังรากของคุณให้แข็งแรงค่ะและพอรากคุณแข็งแรงไม่ว่าคุณจะเจอลมเจอฝนเจอพายุไม่มีอะไรที่จะมาโค่นคุณได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะคนสำเร็จทุกคนเขามีรากที่มั่นคงแข็งแรงค่ะเขาจะเริ่มปลูกฝังเริ่มที่จะทำรากของเขาให้มั่นคงก่อนเพราะว่ารากมันเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะคะฉะนั้นเราทุกคนก็ต้องปรับเปลี่ยน mindset ให้ดีก่อนนะคะทุกคนสามารถสำเร็จได้ยิ่งใหญ่เติบโตได้อย่างแน่นอนค่ะร่ำรวยสำเร็จในทุกๆด้านแน่นอนแค่เราเอาคัมภีร์ทั้ง5นี้ไปใช้นะคะเพราะครูนูเป็นคนหนึ่งที่มุ่งมั่นอยู่กับความสำเร็จนี่แหละ <laughs> เพราะเรารู้ว่าการที่เราจะไปถึงฝันใหญ่ของเรานั้นเราต้องทำยังไงบ้างจะต้องฝึกใจให้เข้มแข็งขนาดไหนแบบนี้นะคะ ถ้าเราใจไม่แข็งพอเหมือนรากเราอ่อนวันหนึ่งนะคะเราเจอลมเจอฝนมันก็รากเน่าหรือว่ารากโค่นลงไปได้ <laughs> ฉะนั้นทุกคนนะคะต้องเรียนรู้นะคะคัมภีร์นะคะของคนสำเร็จนะคะฉะนั้นที่ครูมาฝากในวันนี้ถ้าใครมีอยู่ในตัวแล้วก็เอามาฝึกฝนลงมือทำต่อไปค่ะเพราะสิ่งไหนถ้าเราไม่ได้เอามาใช้อ่ะเราจะลืมนะคะคุณหนูเชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้วในตัวนะคะฉะนั้นนะคะขุดมันขึ้นมานะคะแล้วก็เอามันมาใช้ในทุกๆวันค่ะขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่มาส่งให้ครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะครูนูว่าภาพมันจะแกว่งไปนิดนึงขออภัยนะคะทุกคนขอบคุณทุกพลังใจที่เข้ามาชมสดและก็ย้อนหลังขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูและมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะมาเล่นไม่เลิกมากัดไม่ปล่อยไปด้วยกันค่ะดูซิความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่เราตั้งเป้าไว้อะมันตื่นเต้นขนาดไหนนะคะมันจะถึงวันไหนแบบนี้เนาะ <laughs> สร้างความตื่นเต้นให้กับตัวเองด้วยนะคะทุกคนแล้วคุณจะมีพลังตลอดระยะเวลาการเดินทางเหมือนที่ครูนูทำทุกวันนี้แหละค่ะมันมีพลังแล้วมันตื่นเต้นว่าฉันจะแบบยังไงแบบมันถึงเป้าตอนไหนอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจมากค่ะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ รักและขอบคุณทุกกำลังใจมากเลยนะคะภาพแกว่งไปนิดขออภัยนะคะบ๊ายบาย